สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่องหมอแล็บอินดี้ หมอแล็บอินดี้มีดีต้องบอกต่อค่ะ มีดีต้องบอกต่อค่ะ
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend.
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปพักผ่อนที่วังน้ำเขียวค่ะ เรามีบ้านอยู่ที่วังน้ำเขียวนะคะ แต่ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วค่ะ ก็เลยจะต้องมาดูว่ารกมากขนาดไหนค่ะ จะได้ให้คนงานทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะพาไปเที่ยวสวนองุ่นที่วังน้ำเขียว เป็นสวนของคนอื่นนะคะ ไม่ใช่สวนของเราค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถนนตัดใหม่นะคะ ถนนเส้นนี้สวยมากค่ะ เป็นถนนตัดจากถนนราชสีมาโชคชัยนะคะ ตรงเขตอุตสาหกรรม ไปถนนไปตัดกับถนนสามศูนย์สี่ค่ะ เป็นเส้นทางลัดค่ะ จะสะดวกมากขึ้นค่ะ ถนนเส้นนี้ก็สวยงามมากค่ะ ตอนนี้เราก็มาเขตวังน้ำเขียวแล้วนะคะ กำลังจะขึ้นเขาค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านวังน้ำเขียวค่ะ สภาพตามที่คิดไว้ค่ะ ไม่ได้มาสี่เดือน อันนี้ก็ให้คนงานมาตัดแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ หญ้ารกมาก ต้นเชอรี่มีด้วยค่ะ ก็นี่มีสาวน้อยกำลังชิมเชอรี่ค่ะ นี่พุทรานมสดค่ะ กำลังติดดอก อันนี้ต้นมะขาม กะเพรายังอยู่ค่ะ ต้นมะขามป้อมที่เราปลูกไว้ ก็โตขึ้นเยอะเลยค่ะ มะเขือพวง อันนี้พริกค่ะ พริกยังอยู่นะคะ พริกขี้หนูตอนนี้เราอยู่ที่สวนสับปะรดสีวังน้ำเขียวนะคะ เขาเปิดให้เข้าไปถ่ายรูปได้ค่ะ ต้องขอบคุณเจ้าของสวนมากค่ะ บริเวณในสวนค่ะ ในสวนสับปะรดสีค่ะ สวยมากค่ะ ใครผ่านมาแถววังน้ำเขียวก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงสวนองุ่นแล้วนะคะ ชมสวนองุ่นกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่แปลงองุ่นแปลงแรกนะคะ เป็นแปลงใหญ่นะคะ สำหรับสวนนี้ปลูกองุ่นมาประมาณ หลายปีแล้วนะคะ เกินสี่ปีค่ะ เพราะเมื่อสี่ปีที่แล้วเราเคยมาซื้อ องุ่น คือผลผลองุ่นจากเขานะคะ องุ่นแปลงนี้เป็นพันธุ์แบล็คโอปอค่ะ คุยกับ เจ้าหน้าที่คุยกับเจ้าของสวน เจ้าของสวนบอกว่าแปลงนี้มีการพุน แล้วแต่ว่ามีผิดพลาดทางเทคนิคค่ะ เลยได้ลูกมาน้อยค่ะ สำหรับน้องๆเพื่อนๆมือใหม่ก็ดู เป็นความรู้นะคะว่าเขาปลูกองุ่นอาชีพทำเป็นอาชีพกันเขาปลูกลักษณะแบบไหน อันนี้ก็มีโรงเรือนนะคะ ดูที่พื้นนะคะ ที่พื้นที่เขาปลูก ก็ดินดินก็จะพูนขึ้นมานะคะ น้ำน้ำจะต้องไม่ขังนะคะ การปลูกองุ่นห้ามน้ำห้ามน้ำขังตรงบริเวณกกของต้นองุ่นนะคะ นี่พันธุ์แบล็คโอปอนะคะ ก็ถือว่ากิ่งสมบูรณ์นะคะ ถ้าสมบูรณ์เขาจะมีรากอากาศออกนะคะ ก็จะมีช่อให้เห็นนะคะ ขนาดเขาทำเป็นมืออาชีพแล้วนะคะ ยังมีการพลาดได้นะคะ มือใหม่ก็ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ เรียนรู้แล้วก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆค่ะ เขาปลูกองุ่นได้ถือว่างามนะคะ ถือว่าสมบูรณ์ พยายามถามขอเคล็ดลับแล้ว เขาเขาก็บอกว่าเขายังไม่เชี่ยวชาญนะคะ เขาไม่ยอมบอกค่ะ ว่ามีเคล็ดลับอย่างไรบ้าง ปลูกอย่างไร แปลงนี้นี่เราเห็นแล้วเราชอบมากค่ะ มันมีเกล็ดสีขาวๆติดที่ กิ่งขององุ่นนะคะ อันนี้เพิ่งเริ่มพุน แล้วก็มีช่อออกมา ช่อสมบูรณ์เลยค่ะ ใบก็สมบูรณ์ อันนี้เจ้าของสวนบอกว่าเป็นพันธุ์ไข่ปลานะคะ ต้นมันใหญ่มาก คือต้นสมบูรณ์มากอะค่ะ ช่อ ช่อก็เลยออกมาค่อนข้างสมบูรณ์ แต่ถามว่าดกไหม ก็ยังไม่ ไม่ดกนะคะ ยังไม่ได้มีทุกยอด คือบางยอดก็มีเฉพาะใบ แต่ดูต้นก็ถือว่าสมบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ ถ้าผลมัน โตแล้วเราจะพามาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง พามาชมสวนอีกสวนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวยมาก งามมากค่ะ วันนี้ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด กระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ เราจะนำเสนอคลิปที่มีความรู้มาฝาก